หากเราสังเกตที่แขน โดยเฉพาะแขนขวาของนักบิดหลายๆคน เชื่อเลยว่าเกินครึ่งของนักบิดทั้งหมดต้องมีร่องรอยของการผ่าตัดให้เราได้เห็น ถึงแม้ว่าเขาเหล่านั้นจะไม่เคยแขนหักมาก่อนเลยก็ตาม ยกตัวอย่างนักบิดในรายการ MotoGP อย่างเช่นฟาบิโอ คาตาราโร และคนอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงก้องสมเกียรติจันทรา และนักบิดในรุ่น Moto2 Moto3 อีกหลายคน ต่างก็มีร่องรอยของแผลผ่าตัดที่แขนเช่นเดียวกัน พวกเขากำลังเจอกับอาการบาดเจ็บอะไร ทำไมถึงขั้นจะต้องเข้ารับการผ่าตัด วันนี้เราจะไปหาคำตอบของคำถามนี้กันครับ สำหรับรายการแข่งขันฟากฝั่ง2ล้อ โดยเฉพาะรายการระดับสูงที่แข่งขันกันอย่างเข้มข้น ประสิทธิภาพตัวรถที่สูงกว่ารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทั่วๆไป ทำให้นักแข่งสายนี้ต้องเตรียมพร้อม ต้องฟิตร่างกายเพื่อจะควบคุมรถให้ได้อย่างใจนึก โดยอวัยวะในร่างกายที่สำคัญที่สุดต่อการควบคุมรถของนักแข่ง คือกล้ามเนื้อส่วนแขน การควบคุมรถแข่งที่มีระดับความเร็วหลายร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้การใช้งานกล้ามเนื้อส่วนแขนก็จะต้องทำงานหนักตามไปด้วย การใช้งานไม่ว่าจะเป็นการบิดคันเร่งเพื่อทำความเร็ว การที่ต้องเบรกหนัก การรับแรงจีจากการเข้าโค้ง สิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างแรงกดและความตึงเครียดให้กับกล้ามเนื้อส่วนแขนเป็นอย่างมาก ซึ่งมันมากกว่าร่างกายนักแข่งจะรับไหว มากไปกว่านั้น แขนของพวกเขาจะถูกใช้งานหนักแบบนี้ต่อเนื่องจนกระทั่งจบฤดูกาล แน่นอนครับ เมื่อแขนถูกใช้งานอย่างหนัก ความเสี่ยงที่แขนจะได้รับอาการบาดเจ็บก็จะสูงตามไปด้วย โดยอาการยอดฮิตที่นักบิดอาชีพทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าจะรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ คืออาการบาดเจ็บ arm pump อาการที่เกิดจากสภาวะ Chronic External Compartment Syndrome หรือสภาวะที่ความดันของกล้ามเนื้อสูงเกินไป จนไปกระทบต่อระบบไหลเวียนโลหิตของกล้ามเนื้อ ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณแขนขาดออกซิเจนเรื้อรัง สร้างความเจ็บปวดให้กับพวกเขาเป็นอย่างมาก ทางเดียวที่จะหายจากอาการนี้ได้ พวกเขาจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเพียงเท่านั้น และการผ่าตัดรักษาจะต้องได้รับการดูแลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยเฉพาะ จากข้อมูลพบว่าอาการ arm pump หากจะให้หายจะต้องมีการผ่าตัดแยกกล้ามเนื้อออกเป็น2ส่วน เพื่อให้เวลาที่เกิดอาการดังกล่าวขึ้นอีก มัดกล้ามเนื้อที่บริเวณแขนจะไม่กลับมายึดรวมกันอีกครั้ง และต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นหลังการผ่าตัด ส่วนมากค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 4-6 สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคน ถึงจะสามารถกลับมาจับรถได้อีกครั้ง แม้จะมีแนวทางการรักษา arm pump ได้ แต่การผ่าตัดหนึ่งครั้งไม่ได้ทำให้นักแข่งหายขาดจากอาการนี้ได้แบบถาวร ตราบใดที่พวกเขายังคงใช้งานแขนเพื่อควบคุมรถอยู่แบบนี้ อาการ arm pump ก็จะสามารถกลับมาเยือนพวกเขาได้ตลอดเวลา จึงทำให้นักบิดหลายคนล้วนต้องเข้ารับการผ่าตัดมากกว่าหนึ่งครั้งในหลาย ๆ บริเวณของกล้ามเนื้อส่วนแขน ถึงจะบอกว่าการผ่าตัดคือทางเลือกที่จะขจัดอาการ arm pump ได้ จริง ๆ แล้วเมื่อใดที่นักแข่งเจอเข้ากับอาการบาดเจ็บนี้ พวกเขาจะต้องหยุดกิจกรรมการใช้งานกล้ามเนื้อส่วนแขนลง พักการใช้งานประมาณ 20 นาที อาการนี้ก็จะสามารถทุเลาลงเองได้ หากพักแล้วอาการยังไม่ทุเลาลง หรือเจอกับอาการนี้บ่อยๆ ทางเดียวที่จะหยุดอาการนี้ลงได้ คือการผ่าตัดอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อข้างต้นนั่นเอง โดยสาเหตุที่จะทำให้เกิดอาการ arm pump ได้ เกิดขึ้นได้จากหลายปัจจัยและหลายบริเวณของแขน ไม่ว่าจะเป็นท้องแขนหรือหน้าแขน ส่งผลให้นักแข่งมีอาการชาหรือต้องเจ็บปวดรุนแรง หากอาการ arm pump เกิดขึ้นกับพวกเขาแบบเฉียบพลัน ทั้งๆที่ยังอยู่ในระหว่างการแข่งขัน ก็หมายความว่านักแข่งคนนั้นจำต้องออกจากการแข่งขันก่อนเวลา แน่นอนว่านักแข่งต้องเสียโอกาส หากว่าพวกเขากำลังทำผลงานได้ดีอยู่ แต่ทว่าคะแนนเอาไว้ที่หลังได้ครับ เพราะร่างกายนั้นสำคัญมากกว่า พอโชคไม่ดีในวันนี้ วันข้างหน้า วันที่ร่างกายสมบูรณ์ เขาก็ยังจะสามารถกลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้ง จึงทำให้การผ่าตัดเป็นสิ่งเดียวที่นักแข่งจะเลือก แม้จะดู hardcore เกินไปนิดสำหรับผู้คนทั่วไป กับการต้องผ่าตัดบ่อยๆ คงจะไม่ใช่เรื่องที่ดีอย่างแน่นอนนะครับ แต่สำหรับนักแข่งอาชีพ พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญกับสิ่งเหล่านี้มาก่อนแล้ว ร่างกายของนักแข่งหลายคนจากที่เรามองภายนอกดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ภายในร่างกายของพวกเขาอาจจะเต็มไปด้วยเหล็ก หรือผ่านการซ่อมแซมมานับครั้งไม่ถ้วน ถือได้ว่าเป็นการเสียสละร่างกาย เพื่อสร้างความสำเร็จในเส้นทางที่พวกเขาเลือกเดินอย่างแท้จริง นับถือใจนักแข่งทุกๆคนเลยนะครับ เสริมข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาการ arm pump อีกเล็กน้อยครับ จริงๆแล้วอาการ arm pump ไม่ใช่แค่นักบิดเท่านั้นนะครับที่จะเป็นกันได้ นักกีฬาประเภทอื่นๆ เช่นนักเทนนิส นักพายเรือ นักยกน้ำหนัก นักปีนผา หรือแม้กระทั่งนักกีฬาพาราลิมปิกที่ต้องอยู่บนวีลแชร์ ก็สามารถเกิดอาการ arm pump ที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดได้ เรียกได้ว่ากีฬาที่ต้องใช้พละกำลังของกล้ามเนื้อแขนมากๆ การรับแรงสั่นสะเทือน การบังคับ การจับ และการเคลื่อนไหวข้อมือซ้ำๆ ก็สามารถเกิดอาการบาดเจ็บนี้ได้เช่นเดียวกันครับ สุดท้ายหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคอนเทนต์ของเราในคลิปนี้นะครับ หากมีข้อมูลส่วนใดผิดพลาดหรือตกหล่น ทุกคนสามารถเข้ามาช่วยเสริมเพิ่มเติมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับ และอย่าลืมครับ ถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ